Yeah. Plans that I had in the future. I remember I was thinking about baby.
ตอนที่210แอกถอดผ้าคลุมหน้าออกมา ไม่ เจ้าคือใครทำไมไม่คุ้นหน้าเลยสักนิด ทำไมในหนังสือบอกว่าพลังกระจอกไงบ้าชะมัด หนังสือแจ้งพลังในวันงานอะเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้หรอกนะ บอกเหตุผลมาทำไมถึงฆ่าเจ้าไม่ได้ ถ้าข้าเป็นอะไรไปผู้คนอีกนับพันร้อยจะไล่ล่าฆ่าเจ้า เหตุผลแค่นี้เองหรอกเหรอ ต่อให้มาเป็นหมื่นข้าก็ไม่กลัวหรอก ขอบคุณท่านมาก รบกวนส่งจี้หยกมาให้ข้าสักประเดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว ที่211จี้หยกของเจ้านั้นไม่ธรรมดา ก่อนหน้านี้มันซ่อนพลังลมปราณของตัวเองเอาไว้ แต่ว่าดันไปโดนพลังออร่าของข้าเข้าเลยทำให้การซ่อนของเจ้าจี้หยกนี้ถูกทำลายลง แต่ว่าเมื่อครู่นี้ข้าได้ทำการฟื้นฟูและใช้พลังของตัวเองช่วยผนึกซ่อนพลังอีกแรงหนึ่งให้กับเจ้าจี้หยกอันนี้แล้ว คือว่าเจ้าจี้หยกอันนี้ทีแรกข้าตั้งใจจะมอบให้กับท่าน ว่าไงนะ แม่ของข้าได้ทิ้งจี้หยกอันนี้ไว้ให้ และแม่ได้บอกกับข้าว่าเมื่อเจ้าพบเจอชายหนุ่มที่ชอบจงมอบสิ่งนี้ให้กับเขา มันเป็นของที่มีความทรงจำของแม่เจ้าอยู่ ข้ายิ่งรับมันไว้ไม่ได้เลย ขอตัวก่อนนะแม่นาง เดี๋ยวก่อน แบบนี้ล่ะ สเปคข้าเลย ได้ยินมาว่าเขาจะเข้าร่วมการประลอง ข้าต้องไปตามหาเขาที่งานสินะ ลูกพี่ลูกพี่ เดี๋ยวไปพักบ้านข้านะลูกพี่ ก็ไม่เลว มุ่งหน้าไปกันเถอะ เมืองชิงโจว ท่านอาจารย์ในที่สุดพวกเราก็มาถึงแล้ว เมืองชิงโจวเป็นเมืองที่น่าประทับใจจริงๆ ลูกพี่ข้าได้แจ้งกับคนในตระกูลแล้ว เดี๋ยวเขาจะส่งขบวนคนมาต้อนรับ รอก่อนนะ ตามสบาย แน่นอนว่าที่นี่มีคนที่แข็งแกร่งไม่ธรรมดาอยู่เพียบ แต่รู้สึกได้ว่ามีพลังเพียงคนเดียวที่น่าสนใจมิใช่น้อย เอ๊ะ อะไรนะ ตอนที่212ตัวอะไรอ่ะน่ารักจุงเบยอุบาทสุดๆลูกพี่นี่คือตระกูลจินเป็นตระกูลที่ร่ำรวยมากไม่ค่อยถูกกันกับตระกูลของข้าเลยสักนิด ถ้าจะรวยจริงแฮะ ปึก ไงเจียงชวน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไง เจ้าอ้วนยังโชว์พาวพลังการเหมือนเดิมเลยนะ ทำไงได้คนมันจะรวยช่วยไม่ได้แต่ว่าการประลองปีนี้ชัยชนะต้องเป็นของตระกูลจินเท่านั้น เจ้าแน่ใจขนาดนั้นเลยเหรอหรือแค่ขี้ฟัน มีเงินมันจะทำอะไรก็ได้ซื้อทั้งวิชาและอาวุธดีๆก็ยังได้ หือ โอ้สุดสวยหา น้องสาวพี่ยังไม่มีเมียอยากจะเป็นเมียพี่ไหมจ๊ะน้องสาวสุดสวย เจ้าอ้วนจินหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันผู้หญิงของเจ้านายข้า หาว่าไงนะ แล้วมันทำไมฮะ ไปเรียกเจ้านายของเจ้ามาออกมา ท่านอาจารย์ต้องการให้ข้าจัดการเจ้าอ้วนนี้ไหม ไอ้แก่นี่เหรอเจ้านายของเจ้าท่าทางปวกเปียกจัง ตอนที่213อะไร ออกตัวมาแบบนี้เป็นเจ้านายไอ้อ่อนเจียงชวนเหรอ นี่คือของดีมีมูลค่ามากกว่าล้านทองคำเรียกข้าว่าลูกพี่ซะแล้วเอามันไปได้เลย เจ้ารวยจริงหรือเปล่า นอกจากรวยแล้วข้าก็รวยนั่นแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นไงลูกพี่ยิ้มแบบนี้ไม่รอดแน่ไอ้อ้วนพุงป่องเอามันเลยลูกเพ่ เงินแค่นี้ไม่พอที่จะซื้อข้าได้หรอกนะ ต่อรองเก่งไม่เบาแล้วอยากได้เท่าไหร่ล่ะว่ามา ทั้งหมดที่เจ้ามี ว่าไงนะ นี่คิดว่าข้าโง่หรือไงกันข้าพูดจริงจัง ฮิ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  อยู่ดีๆเป็นเด็กดีขึ้นมาเลยนะ ปกป้องนายน้อย โอ้ยโอ้ย ข้าอยากได้มันทั้งหมด มีอะไรจะพูดอีกไหม ค่ะคือว่าท่านเป็นใครกันแน่ ตอนที่ 214 ข้าคือคนที่เจ้าไม่สามารถจ่ายได้ ข้าขอแนะนำว่าให้ท่านปล่อยข้าไป ข้าจะถือว่าในวันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้อเสนอไม่เลว ฮะ พูดเป็นเล่น ออกไปก็ไปสิ แฮะ งั้นข้าไปก่อนนะ ฮึบ ทำอะไร ไม่มีอะไร แค่คันมือเฉยๆ หลายนะลูกพี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย อ้าว ทำไมไม่รีบกลับไป ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วนะ ไม่ไปแสดงว่าอยากอยู่ต่อดีเลย แบบนี้ข้ากำลังคันมือพอดี เจ้ามันหน้าไม่อาย รังแกผู้น้อย ว่าแต่เจ้าทำอะไรได้บ้าง ตอนที่ 215 นั่นนายน้อยตระกูลจินนี่ ใช่จริงๆด้วย นั่นมันคนของตระกูลเจียง เจียงชวน ทำไมถึงไม่ห้าม เดี๋ยวก็มีเรื่องระหว่างตระกูลหรอก พวกเขากล้าที่จะยุ่งกับนายน้อยของตระกูลจิน ไม่ธรรมดาเลย ได้ข่าวมาว่าตระกูลของเจ้าร่ำรวยมากที่สุดจริงเหรอ อะ ฮึ ใช่แล้วล่ะลูกพี่ ตระกูลของมันนี่แหละ ร่ำรวยที่สุดในชิงโจวแล้ว <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยตระกูลของข้าน่ะ นั้นฐานะปานกลาง ถ้างั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บเจ้าไว้ ตายซะเถอะ ช้าก่อนตระกูลจินของข้าร่ำรวยมาก ท่านอยากได้เท่าไหร่บอกมา ขอแค่ปล่อยข้าไปก็พอ พูดแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกก็จบไปนานแล้วรู้ไหม เอาเจ้าอ้วนนี้ไปด้วย เจ้าเอามันไปดูแล รับทราบ ฮิฮิไปกันเถอะเจ้าอ้วนจิน เจียงชวนข้าเตือนด้วยความหวังดี ปล่อยข้าไปเถอะ ถ้าพ่อของข้ารู้เรื่องเข้า เจ้าก็จะไม่รอดเช่นกัน แล้วตระกูลของเจ้าก็จะเดือดร้อนเพราะเจ้า เหรอ ข้าจะบอกอะไรดีๆให้ฟังเอาไหม เจ้าคิดว่าลูกพี่ของข้านั้นแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าเห็นคนแก่ที่อยู่ข้างๆลูกพี่ข้าไหม พวกนั้นยังไม่ได้เสี้ยวของลูกพี่ข้าเลยนะ จะบอกให้เอาบุญ ผู้เฒ่าที่พลังระดับสูงสุดยังให้ความเคารพทางที่ดี เจ้าอย่าดื้อรั้นไปเลย ไม่มีทางหยามข้าได้ตั้งเยอะ มีแต่เสียแรงเปล่า เมื่อลูกพี่ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วก็จงคว้ามันเอาไว้ ข้าจะบอกอะไรดีๆให้ฟังอีกอย่าง ตอนที่ 216 ตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะ ใครก็ตามที่อาจารย์ของข้าเป็นคนเลือก ผู้นั้นจะได้รับวิชาระดับสูงไปหนึ่งวิชา ก็แค่วิชาพื้นๆทั่วไปนั่นแหละ ผิดแล้วระดับ 9 ต่างหาก บ้าน่าอย่ามาโกหกข้าวิชาระดับนั้นคนในตระกูลข้าเองตั้งแต่บรรพบุรุษมีเพียงไม่กี่คนเองนะ บอกให้ฟังอีกอย่าง เจ้าจำพี่น้องของข้าอีกคนได้หรือเปล่า ที่โหดๆไม่ค่อยเกรงกลัวผู้ใด ยังต้องมาสวามิภักดิ์ต่ออาจารย์ของข้าผู้นี้เลยนะ จะบอกให้ บ้าน่าหมอนั่นนะ ยังต้องมาสวามิภักดิ์เขาคนนี้คือใครกันแน่ มันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน ถ้างั้นให้ข้าทายว่าเขาเป็นใคร ใคร เจ้าเคยได้ยินชื่อเทพแห่งการทำลายล้างมาบ้างไหม เขาผู้นั้นอะเหรอที่สามารถถล่มศึกที่หลายสำนักเข้ามาทำลายสำนักเจียงหยีเม่งด้วยตัวเพียงคนเดียว ใช่แล้ว <laughs> ฮิฮิ มาเดินตามลูกพี่ของข้าไว้อย่าให้ห่างจะได้ปลอดภัย ข้าชักจะสนใจวิชาระดับ9ของเจ้าช่วยคุยกับอาจารย์ของเจ้าให้ข้าหน่อยได้ไหม จัดไป ลูกพี่ฮะ ไม่ต้องพูดข้าให้ได้วิชาระดับ9สุดยอดเลยเหมือนรู้ใจกันฮะ สมแล้วที่เป็นลูกพี่ของข้าจริงๆเลย เรียบร้อยขอให้มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ yes ข้าจะมีวิชาระดับ9แล้ว หมอนี่มีประโยชน์จริงๆ นึกว่าจะติ๊งต้องเป็นอย่างเดียวซะอีก แกล้งไหลตามน้ำไปก่อนแล้วรอให้พ่อมา ข้าจะให้เขาฆ่าพวกมันให้หมด ทุกคนเลยคอยดูณห้องลับ เสี่ยวเฉินคนนี้คือใครกันแน่ ลายล้อมไปด้วยปรมาจารย์ระดับสูง มองดูจากภายนอกไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายแต่อย่างใด แต่เพื่อความแน่ใจต้องรอคอยรายงานตรวจสอบอีกที รายงานขอรับเป็นไงบ้าง เรื่องที่ให้เจ้าไปตรวจสอบว่าเสี่ยวเฉินคนนี้คือใคร เดิมทีเสี่ยวเฉินคนนี้เป็นเหล่าสาวกของสำนักเจียงหยีเม่งเคยฝึกฝนจนถึงขั้นเรียกได้ว่าอยู่ขั้นแนวหน้า แต่แล้ววันหนึ่งอยู่ๆเขาก็เป็นเจ้าชายนิทรา นอนไปได้หลายปีจู่ๆก็ฟื้นกลับมา และพลังยังแข็งแกร่งกว่าเดิมเป็นหลายเท่าตัว หลังจากนั้นไม่นานว่ากันว่าเขาได้รับการฝึกฝนจากเหล่าทวยเทพ พลังยิ่งทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ตัวตนหลังจากนั้นก็ไม่มีใครล่วงรู้ได้ ข่าวสารรายงานมาว่าระวังการมีเรื่องกับเขาผู้นั้นจะเป็นการดีที่สุด ตอนที่ 217 ยังไงช่วงนี้ก็เฝ้าเจ้าพวกตัวแสบสองตัว อย่าให้มันไปก่อเรื่องได้ กลัวว่ามันจะทำอะไรโง่ๆกันอีก รับทราบขอรับ ว่าแต่เทพที่มาสอนเขาเป็นใครกันแน่ แต่ก็ไม่เคยได้ยินมาว่ามีการกลับชาติมาเกิดใหม่ ตอนนี้ยังทิ้งข้อสันนิษฐานอันไหนไปไม่ได้เลย ดูจากพลังของเขาแล้ว ยากเกินที่จะมีคนสอนให้เก่งได้รวดเร็วได้เช่นนี้ ต่อให้เป็นระดับมหาจักรพรรดิยังต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะพลัง เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นจะจุติกลับมาเกิดใหม่ มาดูกันว่าข้าเดาต้นกำเนิดพลังของเจ้าถูกหรือไม่กันดีกว่า <laughs> อะไรกันนี่มาถึงใกล้ๆสถานที่ของตัวงานแล้ว ทำไมถึงไม่มีระดับปรมาจารย์เลยสักคนเดียว ช่างน่าแปลก เป็นไปได้สูงว่าพวกเขาจะโผล่มาตอนใกล้เริ่มงาน ส่วนที่อยู่แถวๆนี้น่าจะเป็นพวกมือใหม่ ถ้างั้นข้าจะใช้คนที่มีสาระและน่าไว้ใจที่สุด เจียงชวนมานี่สิ ว่าไงลูกพี่เรียกข้าเหรอ เจ้ามารีบนำทางไปที่พักของบ้านเจ้าเร็ว พอดีข้าเบื่อๆแล้ว รับทราบขอรับ บัดซบ ต้องรีบไปแจ้งข่าวแบบนี้แย่แน่ ต้องรีบหนีหน่อยแล้ว อ้าว ยังยืนไหวเหรือนี่ ฮ่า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  ได้ไง หลงเฟยเจีย เจ้าเสี่ยวเฉินมันดียังไง ถึงต้องปกป้องมันถึงเช่นนี้ ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเจ้า ซวยจริงๆ ดันมาเดินเจอมันได้ แล้วก็มาลงเอยเช่นนี้ ช่างน่าขันสิ้นดี จงพูดออกมา ถ้าคายความลับมาข้าจะปล่อยเจ้าไป ฝันไปเถอะ ฆ่าข้าเลย ให้ฆ่าเจ้าเลย มันง่ายเกินไป ข้าจะพาเจ้ากลับไปด้วย แล้วก็จะทำลายรากฐานการบ่มเพาะ แล้วก็เอาไปโยนให้ไว้ตามถนนข้างทาง ได้ยินมาว่าเจ้ามีคู่หมั้นด้วย ถ้าเกิดว่าคู่หมั้นของเจ้าให้กำเนิดลูกของคนอื่น มันจะเป็นยังไงนะ ไอ้สารเลว โดนฝ่ามือทะลวงหัวใจ คงจะทำอะไรไม่ได้สักพัก ตอนที่ 218 ต่อต้าน ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เจ้าจะทำยังไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนข้าไม่ปราณีเช่นนี้หรอกนะ หัวใจ ต่อให้ข้าต้องตายเป็นผี ข้าก็จะไม่มีวันปล่อยเจ้า ปากดีนักนะ ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ให้เจ้าตายง่ายๆหรอกนะ แค้น เจ็บใจ ข้าไม่มีวันทรยศเป็นอันขาด จงอดทนไว้ ข้าให้โอกาสครั้งสุดท้ายเล่าความลับของเสี่ยวเฉิน ไม่มีทาง สำนักและตัวข้าจะไม่มีวันยอมแพ้เจ้าหรอก จะตายอยู่แล้วยังดื้ออยู่อีก ได้เลย เดี๋ยวเมียเจ้าจะโดนฆ่าแน่ๆ จะทำต่อหน้าเจ้าให้ดูเลย ดูซิว่าจะเก่งแบบนี้ได้ไหม มันจะอืดไปถึงไหนบ้าจริงๆเลย แค่คู่หมั้นของมันก็แหลมแล้ว ข้าจะจัดการให้เสร็จคืนนี้เอง ฮ่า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  ตกกลางคืน นี่มันเหตุใดชะตากรรมของหลงเฟยเจียงถึงดูอ่อนแอลงเหมือนคนใกล้ตาย พื้นที่ภายใน เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับหมอนี่แน่ๆแบบนี้ ตอนที่ 219 ไม่ได้การละ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อัก ช่างกล้ามาก อยากได้ข้อมูลนักใช่ไหม เดี๋ยวจะไปให้ข้อมูลถึงที่เอง หืม อยู่ไหน เจอแล้ว ห่างจากข้าแค่50 ไมล์เท่านั้นเอง รอก่อนนะ ลุกขึ้นได้เวลาทำงานแล้ว ปรู งาว ไปเร็ว ฮึบ เกิดอะไรขึ้นทำไมเสี่ยวเฉินถึงดูเร่งรีบแบบเช่นนี้ พุ่งไปด้วยกำลังสูงสุด กำลังจะบอกเรื่องเกี่ยวกับตัวข้าเลย ช่างมันก่อนดีกว่า ไว้ค่อยมีจังหวะค่อยบอกอีกทีละกัน ตอนที่ 220 ณ บ้านพัก อึก จะไปไหน รายงาน สิ่งที่ข้าให้พวกเจ้าไปทำสำเร็จไหม ได้แอบเข้าไปสำเร็จและจับแม่นางคนนั้นมัดไว้เรียบร้อยแล้ว หล่อนสวยมากจนแม้แต่ข้าเองก็ยังเกือบอดใจไม่ไหวเลย ทำดีมากพานางเข้ามาเร็วเข้า อดใจรอไม่ไหวแล้ว มาแล้วขอรับ ไม่นะ หลงเฟยเจียง ปล่อยนาง หลงเฟยเจีย ตื่นสิ ตื่นสิ หวานยี่ เจ้ากล้าแตะต้องนาง ข้าจะฆ่าเจ้า ไอ้สารเลว ว่าไงนะ ได้ยินไม่ชัดเลย ทำไมไม่ลุกขึ้นมาคุยกันล่ะ นอนเป็นขยะแบบนี้เจ้าจะฆ่าข้าได้ยังไง อยากรู้จริงๆ ได้โปรด มันเป็นเรื่องระหว่างเรา หวานยี่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้โปรดปล่อยตัวนางไป ว้าว รู้จักการขอเมตตาด้วยได้ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง บอกข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าเฉียวเฉินที่เจ้ารู้มาให้หมด มันคือสิ่งเดียวที่ข้าบอกให้เจ้าไม่ได้ ฮ่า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 แล้วอย่ามาโทษข้าล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 220 อาจผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย